วันนี้ผมมีเรื่องที่คุณผู้ชมควรรู้สำหรับผู้ประกอบการขนส่งไม่ประจำทางด้วยรถบรรทุก 70 ในเขตกรุงเทพมหานคร สามารถยื่นขอใบอนุญาต หรือต่ออายุใบอนุญาตประกอบการขนส่งผ่านระบบ DLT e-Transport License เพื่อความสะดวกรวดเร็วและทันต่อโลกดิจิทัล โดยระบบดังกล่าวกรมการขนส่งทางบกได้พัฒนากระบวนงานด้านใบอนุญาตประกอบการขนส่งไม่ประจำทางและส่วนบุคคลด้วยรถบรรทุกทั้งในประเทศและระหว่างประเทศให้เป็นรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์และได้มีการนำร่องใช้กับกระบวนงานใบอนุญาตประกอบการขนส่งไม่ประจำทางด้วยรถบรรทุกในประเทศเฉพาะส่วนกลางเพื่อให้ผู้ประกอบการขนส่งได้รับความสะดวกและรวดเร็วสำหรับขั้นตอนการดำเนินการขออนุญาตและต่ออายุใบอนุญาตประกอบการขนส่งอิเล็กทรอนิกส์ DLT e-Transport License มีดังนี้ 1. ผู้ประกอบการขนส่งลงทะเบียนใช้งานผ่านระบบยืนยันตัวบุคคลกลาง 2. ผู้ประกอบการขนส่งยื่นเอกสารและคำขอแบบออนไลน์ผ่านระบบ 3. เจ้าหน้าที่พิจารณาตรวจสอบข้อมูลและลงรับคำขอ 4. เจ้าหน้าที่นัดหมายเพื่อลงพื้นที่ตรวจสอบสถานที่เก็บซ่อมและบำรุงรักษารถ 5. เจ้าหน้าที่ตรวจสอบสถานที่เก็บซ่อมและบำรุงรักษารถพร้อมจัดทำรายงานการตรวจสอบสถานที่เก็บรถ 6. เจ้าหน้าที่สรุปข้อมูลและนำเสนอต่อที่ประชุมผ่านรูปแบบออนไลน์ 7. ผู้ประกอบการชำระค่าธรรมเนียมทางอิเล็กทรอนิกส์หรือ e-payment 8. ระบบจัดส่งใบอนุญาตประกอบการขนส่งในรูปแบบไฟล์อิเล็กทรอนิกส์ ทั้งนี้กรมการขนส่งทางบกมีแผนที่จะขยายผลการให้บริการระบบงานใบอนุญาตประกอบการขนส่งอิเล็กทรอนิกส์หรือ DLT e-Transport License ให้ครอบคลุมกระบวนงานใบอนุญาตประกอบการขนส่งส่วนบุคคล รวมถึงใบอนุญาตประกอบการขนส่งระหว่างประเทศทั้งในส่วนกลางและส่วนภูมิภาคในปีพ.ศ. 2567 ต่อไป สนับสนุนโดยกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนกรมการขนส่งทางบกกระทรวงคมนาคม